สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีธาตุน้ำค่ะ คือราศีกรกฎมีนและพิจิก และนี่จะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวตนของคุณค่ะ คุณกำลังจะดึงดูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการเงินการงานชีวิตนะคะ หรือว่าตัวตนของคุณเนี่ยจะได้รับของขวัญชิ้นใดจากจักรวาล วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่ White Cat Tarot มาเล่าเรื่องราวกันค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านที่ถูกพลังงานของไพ่กองนี้ดึงดูดเข้ามาด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะทุกคนว่าจริงๆแล้วอะไรกันที่จักรวาลกำลังจัดสรรรอชาวลัคนาราศีธาตุน้ำเนี่ยจะได้ไปพบไปเจอในเดือนนี้เนาะตัวตนของคุณจะมีโอกาสได้เจอกับงานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆหรือเปล่า หรือว่าจะมีโอกาสที่เราจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ จะมีโอกาสได้รับโบนัสก้อนโตไหมการเงินของคุณจะเป็นยังไงนะคะใครบางคนที่คิดอยากลาออกเนี่ยจะมีงานใหม่มารอหรือเปล่ามาเช็ค energy กันค่ะ ได้พลังงานของ The Fool นะคะ ใบแรกเลย The Fool ใบที่2ได้พลังงานของ Six of Swords นะคะ และได้พลังงานของ The Star แม่หมอรู้สึกได้ว่านะคะ ชาวลัคนาราศีธาตุน้ำสำหรับในเดือนนี้นะคะ เดือนมกราคม จะเป็นช่วงที่คุณน่ะเหมือนกับหันหลังให้เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่เหนื่อยใจหรือหนักใจสำหรับคุณ คุณอาจจะเจอเกี่ยวกับเรื่องราวของการเดินทางการมีแพลนที่จะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามประเทศข้ามจังหวัดก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีแนวโน้มที่คุณอาจจะแบบมีแพลนสำหรับการเที่ยวพาตัวเองออกไปพักผ่อนหย่อนใจหลังจากที่ทำงานมาอย่างหนักอย่างยาวนานแม่หมอรู้สึกว่าลึกๆคุณปรารถนาการได้พักผ่อน นะการได้พักอยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกชอบ การได้เป็นอิสระนะคะ การที่ได้หลุดพ้นจากอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทุกข์ใจมาอย่างยาวนานเนาะ สังเกตจากพลังงานของ The Fool นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าในเดือนมกราคมนี้ตัวตนของคุณอ่ะมันจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ เราอาจจะพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์อะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ท้อเศร้านะคะ หรือไม่ก็มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ต่อไม่ไหวแล้วเนาะ หรืออาจจะเป็นโมเมนต์ที่ตัวของเราอะอยากจะมีความสุขโดยการพาตัวเองออกไปเป็นอิสระนะคะ ได้พักกายพักใจหันหลังให้กับโลกที่มันวุ่นวายเนาะ แล้วก็ได้มีโอกาสออกไปทำอะไรบางอย่างใหม่ๆที่คุณอยากจะทำจริงๆ อันนี้ก็มองว่ามันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นอยู่นะคะ ได้ energy พลังงานของ The World นะคะ และได้พลังงานของไพ่นะคะ 10 ดาบ อุ๊ย จะมีการสิ้นสุดอะไรบางอย่างหนักๆลงด้วยนะคะ อย่างเช่นบางคนอาจจะเป็นแบบการสิ้นสุดในเรื่องราวของหนี้สินภาระที่แบกรับมาอย่างยาวนาน อย่างเช่นบางคนเป็นหนี้บัตรเครดิตนะ บางคนอาจจะเป็นหนี้เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอาการเจ็บป่วยอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะกำลังแบบเหมือนเป็นอยู่ในตอนนี้ คือแม่หมอรู้สึกแบบว่ามันได้เวลาแล้วที่มันจะสิ้นสุดในสิ่งที่คุณอดทนมาอย่างยาวนานนะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องราวของการเจ็บป่วยออดๆแอดๆไม่สบายกายไม่สบายใจนะคะ แม่หมอมีน้องๆลูกดวงเนี่ยที่มาปรึกษาเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำและป่วยหลายคนเลย หรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ ที่มันรุมเร้าเข้ามาสำหรับในช่วงปีที่ผ่านมาเนาะ มันก็เลยทำให้ ตัวของชาวธาตุน้ำอ่ะจะมีการเดินออกจากอะไรบางอย่างที่มันอดทนมาอย่างยาวนานเจ็บปวดมาอย่างยาวนานเช่นสังคมที่มัน toxic นะคะที่ทำงานที่มันประสาทแดกเนาะหรืออะไรบางอย่างที่มันรู้สึกอึดอัดเสียใจเหลือเกินนะคะอย่างเช่นจะเป็นความรักที่เราเจอการผิดหวังซ้ำซ้อนเจอเรื่องราวของการเสียใจเจอเรื่องราวของการโดนหลอกซ้ำๆแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะดังนั้นนะคะจึงมองว่าชาวธาตุน้ำคุณจะเป็นอิสระ จากอะไรบางอย่างที่พันธนาการคุณมาอย่างยาวนานและได้เวลาสิ้นสุดความเจ็บปวดแล้วนะคะอะไรบางอย่างที่อึดอัดอึดอัดอึดอัดทรมานมันจะจบลงแล้วแหละและ Queen of Cups นะคะตัวตนของคุณจะมีแนวโน้มได้พักมากขึ้นหรือได้ทำอะไรบางอย่างซึ่งมันเป็นความอิสระในจิตใจของคุณเนี่ยมันอาจจะมีแนวโน้มที่คุณอาจจะได้เจอสำหรับในสิ่งเหล่านี้นะคะดังนั้นแม่หมอจะมองว่าตัวตนของชาวธาตุน้ำคุณจะมีโอกาสสูงมากเลยในเดือนมกราคมนี้ที่คุณตัดสินใจที่จะหลุดพ้นนะคะจากอะไรบางอย่างซึ่ง มันทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจซ้ำซ้อนนะแม่หมอรู้สึกว่าชีวิตคุณในช่วงปีที่ผ่านมาคุณจะต้องเคยเจอการโกหกการโดนหลอกการถูกเอาไปนินทาเนาะหรือไม่ก็เป็นเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกคุณแบกรับความอึดอัดกดดันจากในครอบครัวจากในที่อยู่ของคุณอะไรประมาณนี้บางคนอาจจะมีแนวโน้มนะคะที่ตัวของคุณจะได้รับมรดกก้อนโตอะไรบางอย่างด้วยหรือการเงินก้อนโตนะชาวลัคนาราศีธาตุน้ำอย่างเช่นบางคนอาจจะเป็นการที่คุณพ่อคุณแม่ยกบ้านยกอสังหายกที่ดินให้หรือเราได้เงินอะไรบางอย่างที่มันชดเชยมาจากการสิ่งที่เราอดทนมาทั้งปีประมาณนี้นะคะ มาดูกันนะไพ่อยากบอกอะไรอีก4ถ้วยนะคะ2ไม้เท้าเชื่อไหมแต่ต่อให้คุณอะจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะจบแล้วนะฉันจะจบเรื่องราวที่มันยุ่งๆตรงนี้แล้วนะคุณก็ยังไม่พอใจนะ คุณรู้สึกแบบว่าฉันอยากไปมีชีวิตที่มันปังกว่านี้เติบโตมากกว่านี้นะแล้วแม่หมอรู้สึกได้ว่าตัวของคุณอาจจะมีการวางแผนหรือจะมีการวางแผนเพื่อเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่การงานทำให้มันเติบโตมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นตอบโจทย์อะไรบางอย่างของคุณลูกดวงมากขึ้นนะคะแม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่คุณยังไม่พอใจกับชีวิตของตัวเองและอยากมีความก้าวหน้าเติบโตและต่อยอดไปมากกว่านี้หรือเราอาจจะรู้สึกว่าเราจะเดินออกจากงานเดิมๆซ้ำๆหรือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายหนักใจเหนื่อยใจประมาณนี้นะคะ ได้พลังงานของ Knight of the Chalice นะคะหรือ Knight of Cups นั่นเองนะตัวของคุณลูกดวงลึกๆอะอยากไปทำอะไรบางอย่างที่อยากทำแล้วอะฉันอยากไปทำในสิ่งที่ฉันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันถูกใจของฉันและฉันรู้สึกว่าฉันอยากเปิดใจ ให้งานนี้สิ่งเหล่านี้หรือชีวิตของฉันอะมันเป็นไปตามที่ใจของฉันต้องการนะคะไพ่บอกแบบนั้นค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะและได้ไพ่ energy ของไพ่1เหรียญค่ะปิดจบนะคะโอ้ ในเดือนมกราคมนี้ตัวตนของคุณจะมีความโชคดีทางด้านการเงินรอคอยอยู่นะคะ สังเกตจากพลังงานของ The World นะคะ ได้พลังงาน 10 ดาบนะ 1 เหรียญนะคะ และได้ Energy ค่ะนะคะของ Knight of the Chalice นะ มันเป็นการบ่งบอกว่าความอดทนอะไรบางอย่างที่คุณอดทนอดทนมาอย่างยาวนาน มันจะถึงจุดสิ้นสุดลงแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อจากนี้ไปความโชคดีจะเข้ามาแทนที่ ตัวของคุณนะมันอาจจะมีโอกาสที่เราจะได้รับเงินจากสิ่งที่เราถูกใจนะตัวตนของเราเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้รับความโชคดี หรือจังหวะโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามาสู่มือของคุณ บางท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะคะ อันนี้มองเห็นชัดเจนมากเลยเนาะ อย่างเช่นเราอาจจะทำงานอยู่บริษัท A เนาะ แต่ว่าเจ้านายเนี่ยอาจจะเป็นคนที่งานอะไรก็โยนให้คุณ งาน 4 งาน 8 โยนให้คุณหมดนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอึดอัดกับสถานการณ์แบบนี้มาอย่างยาวนานมากแล้ว งั้นฉันตัดสินใจที่ฉันจะจบปิดมันแล้วฉันจะไปเริ่มต้นงานใหม่โอกาสใหม่ชีวิตใหม่ๆนะ หรือคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าธุรกิจที่คุณทำอยู่อ่ะคือคุณทุ่มเทลงทำลงไปเยอะมากเลยนะ คุณอดทนกับอะไรบางอย่างมากๆเลย แต่คุณรู้สึกว่าวิธีการนี้มันอาจจะผิดอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุด ดังนั้นคุณจะจบวิธีการเดิมๆสิ่งเดิมๆแล้วเป็นลองวิธีการใหม่ เพื่อทำให้คุณรู้สึกถูกใจ แล้วก็ได้มองเห็นศักยภาพอะไรบางอย่างมากขึ้นค่ะนะดังนั้นชาวธาตุน้ำตัวตนของคุณจะมีแนวโน้มที่จะต้องเดินทางไกลนะคะ บอกไว้เลยมันเป็นการเดินทางไกลเพื่อพักผ่อนค่ะ บางคนอาจจะเป็นการเดินทางไกลก็จริงแต่ว่ายังหอบโน้ตบุ๊กหอบแท็บเล็ต iPad ไปทำงานด้วยนะคะ หรือแบบอาจจะเป็นการที่ตัวตนของคุณอาจจะรีโมทหรือสั่งงานจากที่ไกลๆ บางท่านอาจจะเป็นการเดินทางเพื่อไปต่อยอดพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการงาน และเรื่องราวของธุรกิจนะคะ Queen of the Chalice และสี่ถ้วยนะคะแม่หมอรู้สึกได้ว่าตัวของคุณอาจจะแบบเหมือนมีความต้องการพัก ฉันอยากพักกาย ฉันอยากพักใจ เพราะว่าฉันเหนื่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย ลึกๆแม่หมอรู้สึกได้ว่าตัวของคุณยังไม่พอใจกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ คุณอยากดีมากกว่านี้ คุณอยากเริ่มต้นใหม่ คุณอยากหลุดพ้นจากอะไรบางอย่างเดิมๆ เพื่อไปลองชีวิตใหม่ๆ หรือได้ทำอะไรบางอย่างใหม่ๆ เพื่อความสุขของตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็ในเดือนมกราคมนี้ คุณจะมีโอกาสได้รับเงินฟลุกๆนะคะ ได้รับโชคลาภแบบที่คุณไม่ได้ตั้งใจ หรือถ้าคุณเคยไปสมัครงานเอาไว้นานๆแล้วในแบบนี้ค่ะ มันอาจจะมีโอกาสที่เขาจะมาโทรตามคุณไปทำงานนะ ดังนั้นใครที่คิดจะมองหางานใหม่หรืออยากลองเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ในเดือนมกราคมขอใช้คำว่าน่าสนใจนะคะอามาค่ะจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ Let your fear dissolve นะคะ จงขจัดความกลัวของคุณออกไปจากกายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร หรือจากในจิตใจของคุณค่ะนะดังนั้นอะไรก็ตามที่คุณอาจจะกังวลกลัว ไม่เชื่อนะคะ คุณจะต้องปลดปล่อยมันทิ้งไปนะ และใบสุดท้ายนะคะ push through any insecurity ค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องแบบเหมือน ผลักอะไรบางอย่างที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยทิ้งไปนะคะ ซึ่งก็ตรงกับ energy ของไพ่นะว่ามันได้เวลาแล้วที่ตัวตนของคุณจะต้องออกมาจากอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความทุกข์มันอึดอัด มันรู้สึกถึงความเจ็บปวดไม่ปลอดภัยนะคะ ดังนั้นสำหรับในเดือนมกราคมแม่หมอรู้สึกว่าตัวตนของคุณกำลังจะมีการมูฟไปสู่สิ่งที่มันรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีการเงินที่ดีและมีชีวิตที่มันแฮปปี้มากกว่าเดิมนะ คุณจะได้กล้าเป็นตัวของตัวเองนั่นเองนะคะ และนี่คือพลังงานสำหรับชาวลัคนาราศีธาตุน้ำค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานไปได้เนาะ หรือสำหรับท่านใดนะอยากเจาะลึกนะดวงของคุณใน 1-3 เดือนข้างหน้านี้ จะเป็นยังไงการเงินการงานความรักหัวใจนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะสอบถามรายละเอียดในการดูดวงจองคิวตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาได้เลย ขอรูป1ใบนะคะ แล้วก็คุณลงสามารถพิมพ์เล่าสำหรับสิ่งที่คุณอยากให้เจาะลึก1ข้อมาได้ นอกจาก ที่มันอยู่ในแบบคำถามนะคะ อยากให้เจาะลึกเรื่องงานเรื่องเงินอะไรแบบนี้ก็สามารถแจ้งได้เนาะ ยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีในปี 2569 ค่ะ